สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะ ตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกลิ่วล้อนะครับ พี่น้อง FC ไม่ว่าจะเป็นอีเจ้าแม่ไฮโลนะครับเนาะ ในนิทานเรื่องนี้นะ ดิ้นครับพี่น้อง FC ดิ้นไม่หยุดเลยนะครับ ตอนนี้นะ กดไลค์ด้วยนะครับนะ ดันดันยอดไลค์ด้วยนะ ดันดัน 1,100 ไลค์นะ ตอนนี้ก็ดิ้นไม่หยุดครับพี่น้อง อยากเอาชนะเขาไง อยากเอาชนะ ดูสิครับ สีหน้าท่าตาน่ะนะ อีกฝ่ายนี่ โอ้ยนะครับ พี่น้อง FC ดูสิครับ ผิวพรรณผ่องใสทีนี้ ดูสง่ารามีราศีอีกทีนี้ ราศีจับครับพี่น้อง แต่บางคน โอ้ย หน้าแล่หน้าดำหน้าก่ำเข้าครับพี่น้อง นะครับ ขนาดไม่ได้จับจอบสับเสียมนะนี่ครับพี่น้อง ถ้าจับจอบจับเสียมจะขนาดไหนครับ เพราะอะไรครับ ทำไมหน้าตาถึงเป็นแบบนั้น คิดหนักไงครับ นอนไม่หลับไง คิดเรื่องนั้น คิดเรื่องนี้ คิดจะได้เงิน 10 ล้าน 3 แสนเขา คิดจะเอาชนะบักไหลอีกในนิทานเรื่องนี้ คิดจะเอาชนะคนนั้น คิดจะรวยกว่าคนนี้ คนในครอบครัวกูจะรวยกว่าทุกคนเลย คิดเด้อครับทีนี้ โอ้ พ่อพระเอกแม่นางเอก โอ้ สูมีรถตู้ สูมีลานพญานาค อย่างนั้นอย่างนี้ กูก็จะเอาของมึงละทีนี้ เห็นไหมล่ะพี่น้อง FC เห็นไหมล่ะ ขนาดเขาไปกินกุ้งก็ โอ้ย บักตายดับมึง สูก็ได้กินกุ้งแท้เนาะ สูก็ได้กินกุ้งแท้เนาะ อิจฉาเขาอีกทีนี้ เห็นไหมล่ะ แม่นอกไส้ก็ออกมาพูดทันทีเลยทีนี้ เห็นไหมล่ะ นะ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ บุญกุศลเขา มีคนเลี้ยงอีกทีนี้ พี่น้องเอ้ย มีคนเลี้ยงอีกนะน่ะ ถ้าเขาไม่รักเขาไม่เลี้ยงหรอกครับพี่น้อง อันนั้นแหละบุญที่เขาสร้างมาไงครับพี่น้อง กดไลค์ด้วยนะ บุญที่เขาสร้างมาไง ถ้าเขาไม่รัก ถ้าเขาไม่เห็นมิตรภาพดีๆ ต่อกันน่ะ ถ้าเขาไม่จริงใจ เขาไม่เลี้ยงหรอกคนน่ะ เยอะขนาดนั้นครับพี่น้อง เห็นไหมล่ะ แต่มึงอะไร เขาเลี้ยงอะไร เลี้ยงเบียร์ช้างทีนี้ โอ้ย ลังละเท่าไหร่ ลังละ 600 กว่าบาทเอง รีกลมเท่าไหร่ทีนี้ ใช่ไหมล่ะ เออ อย่างมากมึงก็ได้แดกยำไง ต้มยำกุ้งยิ้มเยาะหัวเราะเย้ย <laughs> เนื้อแดดเดียวเพื่อนเอ๋ยสมน้ำหน้า <laughs> ปลาแป๊ะซะถากถางด้วยหางตา <laughs> แต่เขาได้ไปกินกุ้งมังกร โอ้ยครับพี่น้อง FC อิจฉาทั้งแม่ทั้งลูก <laughs> เออ นะครับ เอ้า อิจฉาบัดนี้ อิจฉาคนในครอบครัว อิจฉาพี่ อิจฉาน้องไงครับพี่น้อง เออ อยากได้ อยากมี อยากเด่นกว่าเพื่อนไงครับพี่น้อง เพราะอะไรครับ ไม่ปล่อยวางไง ถ้าเห็นอะไร มึงได้เยอะเกินไปแล้วนะ มึงได้เยอะเกินไปแล้ว มึงได้เยอะเกินไปแล้ว เห็นบอกวันนั้นออกอาการไง
เป็นหยังอิจฉาเขาไปกินกุ้งบ่
เบาอิจฉาแล้วเนาะ โอ้โตครับพี่ เขาแขนพี่
ล็อบสเตอร์
เออ กุ้งมังกรหรือกุ้งอะไรก็ไม่รู้นะ ผมก็ได้มีโอกาสกินครั้งหนึ่ง กับ
ล็อบสเตอร์
กับปูอลาสก้า
เนาะ
โอ้ เออ เห็นไหมล่ะ
บัดที่มันไปเด้ เขาพาไปกินข้าวปุ้น
พาไปกินข้าวปุ้นบุฟเฟ่ต์ <laughs> อีหัวดำพาไปกินข้าวปุ้นบุฟเฟ่ต์ครับ อยู่ชลบุรี <laughs> จานละ 20 บาท
แพงกว่า
โอ้ย นะครับ ไปกินข้าวปุ้นบุฟเฟ่ต์นะ ไปตั้งบะหลวง ไปตั้งกวงตั้งไก่ครับ ไปกินข้าวปุ้นบุฟเฟ่ต์ <laughs> ก็เลี้ยงเพิ่นน่ะ แล้วมันแตกต่างกันเลยครับพี่น้องเอ้ย นั่นไงครับพี่น้อง <laughs> เออ นะ มดบืนกันยำครับพี่น้อง FC ต้มยำกุ้งว่าซั่น เออ เห็นไหมล่ะ นะครับ พี่น้อง FC เห็นไหมล่ะ เขารัก เขาจริงใจไงนะครับ พี่น้อง FC นะ
เขาอยากให้ได้
บุญเขาด้วยนี่ บุญปากเขากอมไงทีนี้นะ เออ
อยากให้ได้กินอะไรดีๆ
เขาอยากให้กินอะไรที่ดีๆ ไง เออ ใช่ไหมล่ะ อยากให้มีโอกาสได้กินดีๆ ไง แต่มึงอะไรแบบนี้
ครั้งหนึ่งในชีวิตเหมือนเขา
เออ ครั้งหนึ่งในชีวิตไง ใช่ไหมล่ะ เออ นะ แต่ไปอิจฉาเขาทีนี้ บัดทีเพิ่น เอ้ย หัวดำพาไปกินข้าวปุ้นบุฟเฟ่ต์
เฮ็ดหน้าอยู่อยู่
เฮ็ดหน้าอยู่ เขาก็หมูอยากห้ำครับพี่น้อง ช่างตั้มลำไยว่าไงครับ มื้ออื่น มื้ออื่น มื้ออื่นเด้อป้าน้อยเด้อ ลำไยเด้อ
วันนี้มันคนละต้น
วันนี้มันคนละต้นเด้อ วันนี้เดี๋ยวจะเอา
มันลูกเล็ก
มันลูกเล็กวันนี้น่ะเด้อ มื้ออื่นเด้อ เอากระท้อนด้วยไหม เดี๋ยวดูก่อนเด้อ มื้อพรุ่งนี้น่ะ พี่ป้าน้อยกำลังจ้างคนขึ้นอยู่
กินแล้วเศร้าบ่เป็น
เออ นะ มันเป็นแบบนั้นไงทีนี้ คงเหมาขนมจีน เอาไปกินขนมจีนบุฟเฟ่ต์ไปตั้งไกลกลับมาแต่ไปแต่บัดกกล้วยไปกินข้าวปุ้น <laughs>
ป้าน้อยทักไลน์มาหาหนูหน่อยเหรอ
แล้วก็พี่อะไรไลน์มาเนี่ยยังไม่ได้อ่านเลยมันอยู่เครื่องนี้
หนูก็ไปสวนทั้งวันเลย
เออไปสวนทั้งวันนะเดี๋ยวจะตอบอยู่นะ มันตอบไปแล้วกลัวไม่ได้ไง มันจะเสียใจไง
เราไม่เปิดออก
ได้ซดเบียร์อ๋อปูป๋องในชายหาด <laughs> อ๋อเพิ่นไปเข้าพากันไปเข้าร้านคาราโอเกะเด้ครับมื้อนั้น เออแบบว่าสิแตกเบียร์ไปสิแตกเหล้าเมาแล้วกับพากันเว้าขวัญคนพี่น้องเอ้ย <laughs> เออโอ้ยตายแล้วมาสร้างเฮ็ดไปทุกทีทั่วแดนนะครับ พี่น้องเห็นบ่อะไรอยากเอาชนะคนไง นอนไม่หลับแล้วครับ พี่น้อง อยากเอาชนะคนในครอบครัว อยากเอา
ยังเหนือกว่า
ยังเหนือกว่าอยากเอาคนในครอบครัวติดคุกติดไปรถสู่ติดก็เห็นมันจะเอาทุกวิธีทาง
ครอบครัว
มันยังเหนือกว่าทุกคนไงครับ เห็นไหมล่ะ พฤติกรรม นะ เห็นไหมล่ะ พี่น้องดูเอาเลย จะมีความสุขได้ยังไง เพราะอะไรครับ จิตใจอิจฉาริษยาเขา เห็นเขาได้เขามีกว่า โอ้ยตายแล้ว เออ เห็นเขาเปิดบริษัท เห็นเขาไปพร้อมหน้า พร้อมตาไปครอบครัวปะนี่ไปไหว้พระวัดพระกรุงวัดพระแก้วโบตัวเองได้เคยไปไหมไม่พาครอบครัวไปแบบนั้นไม่พูนไปร้านคาราโอเกะพูนไปตะวันแดงสาดแสงจันทร์ไปตักสันเออ ไปผับไปบาร์นู้นพี่น้อง FC ไม่ได้เห็นนะว่าจะไปทำบุญเหมือนเขานะไปไหว้ไปนมัสการไปจะไม่มีนะครับ พี่น้อง FC <coughs> ขนาดไปทำบุญตุ๊กตายังมันยังตื่นไม่ทันเลย เห็นไหมล่ะ เออเออไปพัทยาคราวนั้นกลับมาฝันอยากได้ผัวฝรั่ง <laughs> ฮะฝันเลยบ่ว่าอยากได้ก็เอาเลยเนาะ <laughs> เออ แต่ว่านะอันหีน่ะปัวดีแล้วบ่โอ้กูจะได้ของไง